เฮ็ดหยังกินยาย
ตำปลีกล้วย สิตำส้มปลีกล้วยก่อนมื้อนี้ บ่มีแนวกินเด้มื้อนี้ ตำปลีกล้วยกินกับข้าว ตำให้มันแหลกก่อนเด้อ ตำปลีกล้วยให้มันแหลกก่อน กำลังตำอยู่นี่ ตำหัวปลี ตำหัวปลีกล้วย
หยังใส่หยังแหน่ล่ะนะ
สิใส่บักเขือคืนเด้อบาดนี้ ตำปลีกล้วยแล้วก็สิใส่บักเขือคืน ใส่ละบักเขือคืนน่ะ ใส่บักเขือคืนก่อน บักเขือคืนซอยลง ซอยลง ซอยบักเขือคืนลงแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ลูกหลานเอ้ย เป็นเบิ่งเป็นตัวอย่างเด้อ ลูกหลานบ่เคยเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน ยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง เอาบักเขือคืนลงแล้วก็สิเอาบักนาวลงเด้อบาดนี้
เอาบักนาวใส่หยังยาย
ตำใส่ปลีกล้วยนั่นแหล้ว นาวก็ได้ ตำใส่ปลีกล้วย มัน
โอ้ ก็ตำปลีกล้วยใส่บักนาวซั่นบ่
ใส่บักนาวตั๊ว ตัดฝาด หัวปลีนั่นมันฝาด แล้วบักนาวใส่ เอาใส่เยอะๆ จังซี่ล่ะนี่ ใส่บักนาวแล้วก็สิเอาเกลือใส่จักหน่อย ให้มันนัว เกลือใส่แล้วก็ใส่น้ำตาลบัดนี้ อ่ะ พอดี ใส่น้ำตาลแล้วก็สิใส่น้ำปลา ปรุงเคียง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาแล้วก็สิใส่ปลาแดก ปลาแดกกับปลาแดกต้ม สมัยซุมื้อนี้เขาบ่กินปลาแดกสด เขากินปลาแดกต้ม ตำขยำใส่กันบาดนี้ เอ้ย ตำขยำใส่กันแล้วเด้บาดนี้
เอาถาดมาให้ยายนะลูก
เอาผ้าขาวมาให้ยาย เอาผ้าขาวมาให้ยายใส่เด้อลูกหลานเด้อ ยายตำแล้วแล้วบัดนี้ ยายเอาช้อนก่อน ยายลืมช้อนตัวนี้ นี่ล่ะ เฮากินบ้านนอกเฮา กินจังซี่ล่ะนี่
โอ้ แต่แซ่บแท้ แต่แซ่บ ซิมเบิ่งก็ดู
โอ้ย ซิมเบิ่งดู ลูกหลานเอ้ย แซ่บตั๊วเนาะ กิน
แซ่บอีหลี
แซ่บ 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 เอาผักมาให้ยายแหน่ลูกหลา ผักอยู่ห้างนั่น มาให้